ไฟเบานิดนึงไฟเบานิดนึง
โต๊ะจริงจริงโต๊ะจริงจริงจริงโต๊ะจริงจริงโต๊ะจริงจริงจริงโต๊ะ
เอา พริกลง
อ๋อ จริงจริงโต๊ะจริงเดี๋ยวดนตรีไม่มีใส่ครับช่วงนี้ดนตรีล้วนลิขสิทธิ์นะฮะ
ใช่ใช่
ก็เลยทำตีเองจริงจริงโต๊ะจริงจริงโต๊ะจริงจริงจริงโต๊ะจริงจริงจริงโต๊ะจริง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 
ไม่แล้วกระทะไหม
อ๋อ
เดี๋ยวมันร้อน
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมสำหรับพี่แอฟของเรานะครับ ตอนนี้กำลังใส่ตับลงไป ตับแล้วก็หมูลงไปคั่วกับพริกที่เราตำมาแล้วนะครับ
ไม่ได้ดูเรือแข่ง ไม่ได้แข่งเรือ
สวัสดีครับ ผมเก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์ครับ พบกันเช่นเคยกับรายการแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมพอดีพี่แอฟมาหาอยู่บ้านครับผมจะมาทำผัดกะเพราเส้นใหญ่กันนะครับพี่แอฟ
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวทำผัดกะเพราเส้นใหญ่ครับ
ครับผม
มื้อเที่ยง
มื้อเที่ยงวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะก็เลยมาทำกิจกรรมทำกับข้าวกินกันที่บ้านนะครับผมวันนี้นูโรเอตก็มาด้วย
สวัสดีครับตากล้องครับเป็นตากล้องครับ
เป็นตากล้องให้ด้วยนะครับผม
วัตถุดิบครับมีอะไรบ้างครับผม
อันนี้ก็คือตำก็คือมีพริก แล้วก็กระเทียม อันนี้ตำพริกให้พี่แอฟเขา พี่แอฟเขาถนัดมากเมนูนี้
เมนูอะไรนะครับ
ผัดกะเพราเส้นใหญ่
โดยฝีมือพี่
แอฟ
แอดนะครับผม เดี๋ยวเรารับชมนะครับ
ครับผมโอเค
ไฟเบานิดนึงไฟเบานิด
โต๊ะจริงจริงโต๊ะจริงจริงจริงโต๊ะจริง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 โต๊ะ
เอาพริกลง
อ๋อ จริงจริงโต๊ะจริงเดี๋ยวดนตรีไม่มีใส่ครับช่วงนี้ดนตรีล้วนลิขสิทธิ์นะฮะ ก็เลยทำตีเองจริงโต๊ะจริงจริงโต๊ะจริงจริงจริงโต๊ะจริงจริงจริงโต๊ะจริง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 
ไม่แล้วกระทะไหม
เดี๋ยวมันร้อน น้ำมันร้อนเดี๋ยวพริกไหม้ใส่เลยจ้าเลย
จริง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  จริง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 เรื่องจริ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 งแต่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 
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะคั่วพริกนะครับ เต็ม
ถ้
จะมีดนตรีแบบนี้อย่ามีดีกว่า ให้พริกกับกระเทียมหอมก่อน
หอมออกมาแล้วนะครับผม
กลิ่นมาแล้วใส่เลยหมูสับกับตับ
หมูสับกับตับนะครับ
ใส่เยอะเลย
โอ้ อันนี้กินทั้งซอยนะครับผม
นี่สี่คนเลยแหละ กระทะเล็กไปหน่อย
ขนาดสีสันตอนนี้ก็ยัง
นี่ใหญ่สุดในบ้านแล้วกระทะ
น่ารับประทาน แล้วนะครับผม
นี่เชฟร้อนไปเนี่ย
เชฟร่อนไปไหนไม่รู้
ร่อนไปไกลแล้วกูไม่กลับแล้วเนี่ยจนกว่าจะสุก
นะครับผม
คั่วพริกก่อนจนกว่าจะสุก
ให้มันหอมใช่ไหมครับ
ใช่
เข้าเนื้อ ไม่ใช่ข้าวเนื้อไม่ใช่เนื้อ
ยังเดี๋ยวยัง
อ๋อยังเหรอ
อันนั้นคืออะไรครับผม
อันนี้คือเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
ใหญ่คลุกกับซีอิ๊วดำมาแล้ว
อันนี้ผัด
เส้นใหญ่คลุกกับซีอิ๊วดำใช่ไหมครับพี่
ต้องคลุกไปก่อนเลยเพราะว่าถ้าไปคลุกในกระทะเดี๋ยวมันจะไม่สม่ำเสมอกันสีมันจะไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
โอ้ย
ปลาที่โทษคือหอมกับหอมแน่แท้
เติมน้ำนิดนึง
ครับ
เติมน้ำสต๊อก น้ำเปล่าที่สต๊อกไว้ในบ้าน
พี่คือถ้าใส่ไส้หมูได้ไหมหรือว่าได้หมดแล้วแต่คนชอบ
ไส้มันจะสุกยาก
เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากใช่ไหม
เหมือนผัดกะเพราเลย
ใส่ชูรสเยอะๆเลยนะ
ไม่ใช่กระบ้าเลย
มันจะนัวเหรอ
เออ
รสดีก็ไม่มีนะ
ไม่เคยใส่
อยู่ที่ฝีมือพี่
ใส่คนอ มี
คนอก็ไม่เคยใส่
เหรอ
คนเอาไม่ได้คนเอาเป็นก้อน้
โอ
ใส่ฟ้าไทย
ผมขอเสียงภาคพี่ได้ดูเชฟกระทะเหล็กไหมครับ
กะเพรา เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมสำหรับพี่แอฟของเรานะครับตอนนี้กำลังใส่ตับลงไปตับแล้วก็หมูลงไปคั่วกับพริกที่เราตำมาแล้วนะครับ
ไม่ได้มันดูเรือแข่ง แข่งเรือ
อันนี้
คุณนุร้อยเอ็ดครับคุณนุร้อยเอ็ดครับตอนนี้นะครับผมพี่แอฟของเรากำลังคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับระหว่างพริกแล้วก็กระเทียมที่เราตำกันมาตอนนี้บวกกับตับนะครับตอนนี้ตับกำลังฟูฟัดเลยนะครับและตอนนี้ผมกำลังจะนี่นะฮะเขาเรียกว่าใบกะเพรา
กะเพรา
กะเพรานะฮะเดี๋ยวผมจะมาเด็ดกะเพราให้เป็นใบเป็นใบใบที่มีความสวยงามแล้วก็แช่น้ำไว้นะฮะเดี๋ยวจะเป็นผมเป็นลูกมือวันนี้เป็นลูกมือให้พี่แอฟเขานะฮะเอาละครับคุณนุร้อยเอ็ดครับตอนนี้นะครับเนื้อหมูกำลังสุกได้ที่แล้ว
อันนี้
คั่วเป็น
ใส่กะเพราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใส่ที่ก็คือผัดกะเพราเส้นใหญ่ไง
โอ้ผัดกะเพราแต่ปกติเขากินกับข้าวใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้คือรวมเลย
เอาข้าวคลุกลงไปด้วยเหรอ
ไม่เส้นใหญ่เลยไง
ข้าว
อ๋อแต่นี่เราเปลี่ยนเส้นเป็น
ลง
นี่ดูเนี่ยเส้นลงแล้วเนี่ย
ข้าวนะ
เป็นข้าวเป็นเส้น
นี่
แซ่บมหาศาล อันนี้แซ่บมหาศาล
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ได้เอาเส้นลงไปในหม้อแล้วนะครับผม
กระทะ
กระทะครับผม ใครเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องแซ่บมหาศาลด้วยนะครับผม วันนี้นุร้อยเอ็ดมาเป็นตากล้องให้นะครับหลังจากนั้นเราจะปรุงรสนะครับด้วย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนะครับผมใส่ลงไป
น้ำมันหอยน้ำตาลพี่เก่งน้ำตาลจากไหนเอ่ย
มันใช่น้ำตาลไหมพี่
แต่ใส่ไหม
ใช่ครับเออใช่น้ำตาล
อ๋อ กลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับ
จะเอา น้ำปลา น้ำปลาอะไรของมึงเนี่ย
นั่นแหละนั่นเนี่ยน้ำปลาตามไส้ตันน้ำปลาบ้านนอกไง
ปลา
ตำไข่ด้วย
อันนี้รถจะมาแรกตอนไหนครับ
น้ำปลาสมัยเก่าไงพี่
ซีอิ๊วขาวพี่เก่ง
มี
ซีอิ๊วขาว
นี่
โอ้โหเหลือแค่โอ้โหน่าสงสารจังเลยเดี๋ยวใส่นี่เลยซีอิ๊วขาวของเมกาเชฟนี่
เมกาเชฟก็
ของดี
มหาศาลเลย
มานะครับเมกาเชฟ
ของดี
หมดแล้วนะครับเมกะเชฟมาใหม่นะครับผม
หมดแล้วของเก่าเขาให้มาเมื่อก่อนเขาเป็นสปอนเซอร์ของรายการก่อนบ่ายคลายเครียดไง
จังหวะนี้ใส่กะเพราลงไป เมนูนี้แปลกๆนะครับพี่
แปลกบอกเลยว่าแปลกอร่อยด้วย
ไม่ค่อยมีที่ไหนทำกินหรอก
โอ้เดี๋ยวผมลองไป
ลองดู
ทำกินดูนะครับ
สูตรที่บ้าน
ทำง่ายๆใช่ไหมพี่แอฟ
ง่าย
โอ้หอม เรามาดูจังหวะนี้ก่อนนะครับผม เอา
ล้างถ้วยครับพี่น้องล้างถ้วยครับ เทปนี้เราเป็นลูกมือเราล้างถ้วยให้เชฟเขา พี่แอฟเขาเป็นเชฟเป็น
ปิดไฟแล้วนะครับผม
ไปแล้ว
ปิดไฟแล้วเตรียมเสิร์ฟครับ หอมเตะจมูกเลยนะครับผมมาแล้วมาแล้ว นี่นี่โอ้โห
หอมด้วย
ผัดกะเพราเส้น
ผัดกะเพราเส้นใหญ่
ผัดกะเพราหมูสับเส้นใหญ่ตับ โอ้
นี่การทำครัวเราต้องแบบ ทำไปด้วยล้างไปด้วยถ้วยมันจะได้ไม่เต็ม ตรงนี้ เผื่อเราจะทำเมนูอื่นๆต่อมันจะได้แบบคล่องตัว เคยเห็นไหมครับผู้ชายทำครัว
นี่ผมรู้แล้วความอร่อยมันอยู่ที่ไหน
เอาที่ไหน
นี่ครับ
ๆยกตับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ ก้นๆนี่ครับคดๆออกครับ จริงๆมันคือเชฟร่อนนะฮะผมก็ทำบ่อย ผมทำกินบ่อยแล้วมันก็ผมก็ทำอย่างนี้แหละ คดๆอย่างนี้แหละ
นี่
มันก็ร่อนไปด้วยไง นี่ครับสุดยอดครับพี่น้องครับมหาศาลครับพี่น้องผัดกระเพราหมูเส้นใหญ่นะฮะโดยฝีมือของพี่แอฟของเรานะฮะเป็นยังไงครับพี่น้องเบิ้งรูปร่างครับผม หน้าตาน่าทานมากสีสันสวยงามบอกเลยว่างานนี้เผ็ดแซ่บมหาศาลแน่นอนครับพี่น้องครับอ่ะมาอยู่มากินด้วยกันครับนี่โอ้โหร้อนนะพี่
เอาตับไปด้วยตับด้วยจิ้มตับด้วย
เฮ้ย
ควัน
เป่าด้วยครับ
ร้อนแน่นอนผมต้องเป่ากันพลาดด้วยก่อน
เป็นไงครับ
แซ่บมาก
เดี๋ยว
มหาศาลครับพี่น้อง
แซ่บใช่ไหมครับ
มหาศาลมหาศาล
นี่ลองพี่คนทำ นี่
มันเข้ากันเนาะ เส้นใหญ่กับกะเพรามันเหมือนกะเพราหมู แล้วก็เหมือนผัดเส้นใหญ่ไปด้วย ครับมา
ผมน้ำลายไหลไปลองครับไปลอง
ลองดูครับลองดู
ตับด้วยตับด้วยอร่อยจริง
เต็มถาดอะไรยัง เอา
อร่อย แซ่บ
เป็นไง
แซ่บครับแจ๋ว
ผมต้องลองนะพี่
ลองเลยลองต้องลอง
ผมต้องลองนะ
ลอง
เปรี้ยวหวานมันเค็มแล้วก็ต่างคนต่างลอง
ไม่ธรรมดา
ลองเลยพี่
ร้อนนะ เอาหน่อย ถือลิ้นโพง หูผัดมือสุดยอด
เผ็ดได้ครับ กลิ่นหอม
กะเพรากินแรงมาก
ได้ครับเดี๋ยวผม จะไปลองช่อง นูละเอียด
เอาไปลองที่ช่องด้วยลงช่องนเรศด้วยสุดยอดครับพี่น้องครับบอกเลยครับว่าสูตรนี้มหาศาลแน่นอนครับผมเอาละครับมาอยู่มากินด้วยกันครับพี่น้องบาทนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe นะครับกดติดตามช่อง YouTube แซ่บมหาศาลด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงพอไว้แค่นี้ก่อนพบเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ